คิดว่าคราวนี้ถ้าชาวอเมริกาไม่ลุกขึ้นมาขย่ำผู้นำที่แหลกเหลวโกหกตอแหลขนาดนี้มันก็จะเข้ารอบเดียวกับกัมพูชาหรือว่าไทยนี่แหละนะครับ
พัฒนาการของข่าวเรื่องอิหร่านและก็อิสราเอลนะครับพุ่งไปที่น้ำหนักของสหรัฐว่าตกลงทรัมป์จะเอายังไงนะครับเขาก็วิเคราะห์กันว่ามันก็มี 3 ทางเลือกทรัมป์จะ กระโจนเอาสหรัฐไปร่วมกับอิสราเอลเลยไหมหรือ รอที่จะเจรจา หรือ อยู่เฉยๆเลยไม่เข้าไปร่วมทำอะไรทั้งสิ้นนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยทรัมป์ก็ออกมาใช้คำพูดที่ค่อนข้าง คุกคามแล้วก็ดูถูกด้อยค่าอิหร่านอยู่แล้วบอกให้อิหร่านยอมแพ้ แต่เมื่ออิหร่านไม่ยอมแพ้เนี่ยทรัมป์ก็พูดได้แต่เพียงว่าขอให้โชคดี good luck อารมณ์ประมาณนั้นก็เป็น threat อย่างหนึ่งเป็นการขู่อย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ยังไม่เคาะชัดเจนด้วยนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยจะร่วม สังฆกรรมครั้งนี้กับทางอิสราเอลด้วยหรือเปล่าเป็นเหตุผลที่ทำให้ทรัมป์นี่ไม่ประชุม G7 ให้จบด้วยนะครับที่แคนาดาเนี่ยนะครับก็ไม่ไว้หน้าเขาเลยนะฮะเท ไม่ได้เจอทวิภาคีกับหลายชาติเลยก็เป็นการตอกย้ำเลยว่าทรัมป์เนี่ยจะเน้นทวิภาคีแหละไม่ให้ความสำคัญกับพหุภาคีที่คุยกันใน G7 แล้วล่ะนะครับเพราะว่า G7 ก็จ้องจะคุยเรื่อง reciprocal tariff ของทรัมป์อยู่แล้วก็เผ่นดีกว่ากลับไป ลุยเรื่องอิหร่านอิสราเอลที่บ้านตัวเองดีกว่านะครับนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เขาเทที่ประชุม G7 ที่แคนาดาเป็นเจ้าภาพกับท่าทีของสหรัฐที่บอกให้ คาเมนายโชคดีนะจ๊ะนี่เป็นคำขู่นะครับพี่แพท
ก่อนอื่นนะครับต้องเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังแล้วก็ได้เห็นจากการกระทำของทรัมป์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้ปฏิญาณตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยไม่มีอะไรที่จะไปยึดมั่นหรือว่าเชื่อถือได้เลยนะครับทุกอย่างทำไปเหมือนคนบ้านั่นแหละแต่ว่าบางทีฟังดูเนี่ยเหมือนกับผมจะเข้าข้างทรัมป์อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งไม่ใช่นะผมต้องการจะชี้ให้เห็นว่ากรณีนี้มันเป็นโลกคู่ขนานกับเมืองไทยในเมื่อการเลือกตั้งเนี่ยทรัมป์ได้เข้ามาอย่างถล่มทลายคนอเมริกันก็ต้องทนไปคุณจะมาขับไล่ขุดคุยแล้วก็ใช้ลักษณะของ propaganda เพื่อที่จะป้ายสีคนเนี่ยมันไม่ถูกแต่ว่าเมื่อมามุ่งดูที่ตัวทรัมป์เองคำพูดของเขาไม่น่าเชื่อถืออะไรเลยนะครับในวันที่ปฏิญาณตนเนี่ยเขาพูดว่าสิ่งที่เขาต้องการจะเป็นคือเป็น peacemaker นะครับแล้วก็ทำตัวว่าจะเป็นผู้ประสานงานให้เกิดสันติภาพเกิดการหยุดยิงกันระหว่างยูเครนรัสเซียแล้วก็ระหว่างอิหร่านอิสราเอลอะไรเงี้ยไม่มีความจริงเลยนะครับเพราะว่าในการที่เข้าไปโจมตีอิหร่านซึ่งถือว่าไม่ได้รับการยั่วยุนะครับก่อนหน้านั้นอิหร่านไม่ได้ไปทำอะไรอิสราเอลเลยเนี่ยเป็นการโจมตีแบบสันดานยิวไซออนิสต์ของอิสราเอลเนี่ยแล้วก็ พอเกิดเรื่องขึ้นมาทรัมป์บอกว่า เหรอฉันไม่รู้เรื่องนี้มันไม่เนียนคุณวารินจะไม่รู้ได้ยังไงนะครับฝ่ายintelligence ฝ่ายสืบราชการลับทั้งหลายมันก็ต้องรู้นะครับแล้วก็อย่างเช่นทูซี่กับเบิร์ตอย่างเงี้ยนะครับผู้อำนวยการในด้านความมั่นคงของสหรัฐเนี่ยซึ่งทรัมป์เป็นคนแต่งตั้งเองแล้วเขาก็จิกด่าทูซี่กับเบิร์ตไปเลยอะว่าสิ่งที่เธอพูดขึ้นมาว่าทาง network การสืบราชการลับเนี่ยที่ติดตามมาหลายปีแล้วก็ยืนยันว่าอิหร่านไม่มีอาวุธนิวเคลียร์แล้วตัวเองเป็นคนแต่งตั้งเธอขึ้นมาก็เคารพกันหน่อยหรือว่าอย่างน้อยก็ต้องเชื่อเพราะว่าคำว่า Community of Intelligence เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงแค่ FBI CIA หน่วยราชการลับของสหรัฐเท่านั้นนะครับมันเชื่อมโยงไปถึงทุกหน่วยก็แหกหน้าเธอนะครับแล้วซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับ จะนำสหรัฐอเมริกาเข้าสู่สงครามอย่างแท้จริงเพราะว่าการสนับสนุนอิสราเอลเนี่ยมันชัดเกินนะครับแล้วก็จะทำให้เกิดการลุกฮือขึ้นในสหรัฐอเมริกาเพราะชาวอเมริกันเนี่ยนะครับเวลาที่เราวิจารณ์อเมริกาเนี่ยเราหมายถึงรัฐบาลนะครับเพราะเราก็มีเพื่อนอเมริกันเยอะแยะไปหมดซึ่งผมอยู่กับเขามาตั้งแต่อายุน้อยเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังคบกันอยู่เขาก็ยังบินมาหาผมหรือผมไปหาเขาเนี่ยนะครับเขาเป็นผู้คนที่น่ารักแล้วเขาก็ไม่ต้องการที่จะไปรุกรานก้าวก่ายใครแต่ครั้งนี้นะครับถ้าเผื่อว่าทรัมป์ประกาศนำสหรัฐอเมริกาเข้าไปมีส่วนในสงครามกับอิหร่านเนี่ยมันคือประกาศสงครามกับภูมิภาคซึ่งจะทำให้อิหร่านเนี่ยประกาศสงครามกับประเทศใน ตะวันออกกลางที่เข้าข้างสหรัฐนะครับอย่างเช่นเห็นว่าซาอุดิอาระเบียอย่างเงี้ยก็มาพูดเข้าข้างแล้วแต่ว่าอย่างอียิปต์เนี่ยก็บอกว่าสหรัฐจะก่อสงครามแถวนี้ไม่ได้ถ้าอียิปต์ไม่อนุญาตเพราะมันเป็นเรื่องของการต้องใช้ฐานทัพอเมริกันหรือว่าน่านฟ้าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ประเทศไหนเข้าข้างสหรัฐอเมริกาก็จะเป็นศัตรูกับอิหร่านและเมื่อ จุดนั้นเกิดขึ้นจริงคุณวารินโชคดีนะซื้อรถ EV ไปแล้วอ่ะคนที่ต้องไปเติมน้ำมันรายวันเป็นประจำหนักเลยเพราะว่าทำไมรู้ไหมครับเพราะว่า ราคาของน้ำมันน่ะมันจะสุดโหดเลยเพราะว่าทุกประเทศในตะวันออกกลางจะผลิตน้ำมันส่งออกไม่ได้นะครับเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยจะพินาศสิ้นนะครับแล้วมันก็จะนำไปสู่การที่ทรัมป์ถูก ขับไล่ออกเนี่ยแล้วมันผิดรัฐธรรมนูญด้วยเพราะว่าการที่จะเอากองทัพสหรัฐไปเข้าร่วมสงครามในฐานะฝ่ายบุกรุกเนี่ยมันต้องผ่านสภาก่อนครับในรัฐธรรมนูญสหรัฐเขาระบุไว้ชัดเจนไม่มีข้อไหนเลยที่ประธานาธิบดีจะมีอำนาจให้นำกองทัพเข้าสู่สงครามในฐานะที่เป็นผู้บุกรุกจนกว่าที่จะต้องผ่านคอนเกรสเซเนตให้เรียบร้อยก่อนนะครับฉะนั้นเรื่องนี้นะครับจับตาดูให้ดีเพราะว่ามันมีผลถึงคนไทยแน่ๆดังนั้นนะครับก็ต้องติดตามดูให้ดีเพราะว่าผู้ชมจำนวนหนึ่งก็ไม่ได้ให้ความสนใจข่าวต่างประเทศมากโดยเฉพาะในเมื่อมันเกิดขึ้นในระยะที่ไกลจากประเทศไทยมากๆเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยวันสองวันนี้การเคลื่อนไหวของทรัมป์จะมีความหมายมากแล้วมันก็จะปรากฏชัดยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าปูตินซึ่งทำเฉยๆไม่วิพากษ์วิจารณ์ทรัมป์มากๆเนี่ยก็เริ่มพูดแล้วนะว่าสิ่งที่ทรัมป์พูดมาอย่าไป ใส่ใจอะไรมากนะครับก็เรียกว่ามองเห็นไส้อะนะครับ AI เหมือนกันนะ
คนแชร์คำว่างามไส้กันเยอะเหมือนกันนะครับในโซเชียลมีเดียเมื่อวานนี้ก็อิหร่านก็ไม่ถอยแน่นอนครับ แล้วก็เริ่ม ปฏิบัติการเต็มที่แล้วด้วยเหมือนกันนะครับ บอกว่า the battle is just begun.
คนที่ไม่ได้ติดตามข่าวต่างประเทศเนี่ยนะครับอาจจะไม่ทราบว่าอิสราเอลเนี่ยนะครับมีเครือข่ายแล้วก็มีเซนเซอร์ชิพ ในด้าน การเผยแพร่ข่าวโดย media เนี่ยอย่างที่หนาแน่นเหนือชั้นมากนะครับเขาสามารถที่จะบล็อกจับแล้วก็ควบคุมไม่ให้ผู้สื่อข่าวที่เป็นอิสระแล้วก็สื่อหลักเนี่ยสามารถจะเผยแพร่ข้อมูลต่างๆได้เลยดังนั้นข่าวที่มันออกมาเนี่ยมันจะออกมาจากทางฝ่ายอิสราเอลรวมทั้งพวก bot troll อะไรต่างๆเนี่ยที่จะเสนอว่าอิหร่านเนี่ยถูกพังพินาศสิ้นแล้วก็ใช้คำพูดที่โกหกตอแหลนะครับเพราะว่าในตรรกะแห่งความเป็นจริงอย่างเงี้ยในแต่ละวันเนี่ยคนในอิหร่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเตหร่านเนี่ยถูกปลิดชีวิตไปทั้งเด็กผู้หญิงคนแก่ต่างๆเนี่ยวันละร่วมร้อยนะครับ 70-80 ตลอดฝ่ายอิสราเอลซึ่งเผยแพร่สิ่งที่ตัวเอง โอดครวญสร้างดราม่าขึ้นมาเนี่ย คุณโดนไปวันละ10 กว่าคนที่ตายอ่ะ แล้วอย่างเงี้ยมันจะแปลว่าฝ่ายไหนโหดนะครับแล้วที่มาโอดครวญที่เนทันยาฮูออกมาว่าทรัมป์จะต้องมาช่วยอย่าทำตัวเป็น ทาสรับใช้รัสเซียแต่ว่าหมางเมินไม่สนใจอิสราเอลอย่างเงี้ยถ้าคุณมีกำลังพอที่จะต่อกรกับอิหร่านคุณไม่ต้องพึ่งสหรัฐนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะเผยไตอยู่ในตัวแต่ว่าเนื่องจากไอ้เซนเซอร์ชิพหรือว่าการควบคุม media ต่างๆของอิสราเอลเนี่ยมันหนาแน่นมากดังนั้นข่าวในความเป็นจริงจากฟากอิหร่านเนี่ยนะครับมันก็จะไม่ค่อยหลุดมานอกจากคุณติดตาม alternative media นะครับคือนักวิเคราะห์นักวิจารณ์นักวิชาการนักยุทธศาสตร์ต่างๆที่จะอยู่ในช่องของ YouTube นะครับหรือว่าใน Stacks เขาก็จะให้ตัวเลขและภาพยืนยันซึ่งภาพเหล่านี้นะครับถ้าเช็คกับ Grok อย่างเงี้ยมันก็จะไปตรวจแล้วก็บอกมาว่ายังไม่มีข้อมูลใดที่มาโต้แย้งกับภาพนี้หรือว่าข้อมูลที่อิหร่านเผยแพร่อะไรเหล่านี้นะครับซึ่งถ้าเผื่อว่าติดตาม independent journalist เหล่านี้นะครับวันหนึ่งเนี่ยประมาณ 3-4 รอบเลยเพราะเขาก็จะอัปเดตอยู่ตลอดเวลาแล้วก็หลายๆคนเนี่ยไม่ได้ให้ความสนใจว่ามันเริ่มยังไงเพราะว่ามันรู้สึกว่าไกลแล้วก็เชียร์ฟากนู้นฟากนี้เนี่ยลักษณะที่แบบว่าเกลียดแขกอาหรับหรือว่าเกลียดแขกอินเดียไปด้วยก็วิจารณ์อินเดียปนไปเลย อยากมีผัวยิวว่างี้เหอะเพราะว่าจริงๆเขาก็นะเป็นฝรั่งหน้าตาดีแล้วก็ a lot of blue eyes เนอะพวกยิวก็เป็นบลอนด์แล้วก็ตาสีฟ้ากันเยอะอะไรเงี้ยเชียร์แบบนี้ก็มีนะครับว่าไม่รับรู้ว่าความเป็นจริงมันเริ่มต้นเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับแล้วก็การที่ใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยอย่างว่าอิหร่านมีอาวุธนิวเคลียร์เงี้ยมันก็เหมือนกับป้ายสีแอฟกานิสถานหรือว่าป้ายสี
มี
ลิเบีย ต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยว่าเขามีอาวุธทำลายล้างแรงๆต้องเข้าไปถล่มให้ราบคาบแล้วท้ายที่สุดก็ไม่มีพี่คิดว่าคราวนี้ถ้าชาวอเมริกาไม่ลุกขึ้นมาขย่ำ
ครับ
ผู้นำที่แหลกเหลวโกหกตอแหลขนาดนี้มันก็จะเข้ารอบเดียวกับกัมพูชาหรือว่าไทยนี่แหละนะครับ
คือแม้แต่ในบ้านเรานะครับสถานทูตอิหร่านกับอิสราเอลก็สภาพกำลังไม่เท่ากันนะครับอิสราเอลก็จะ proactive มากในการส่ง release ตลอดเวลาให้กับสื่อไทยขณะที่อิหร่านเองเนี่ยบุคลากรเขาน้อยนะครับแล้วก็ทำงานกันไม่ทัน ในการที่จะให้ข้อมูลกับทางสื่อมวลชนแล้วก็ไม่ค่อยมี สื่อมวลชนสัมพันธ์สักเท่าไหร่ด้วยนะครับก็นี่ก็เห็นภาพชัดเลยนะครับในแง่ของข้อมูลที่มันเอียงกระเทเร่นะครับจากฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วก็ต้องติดตามข่าวกันอย่างมีวิจารณญาณด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็พยายาม หาข้อเท็จจริงของทั้งสองฝ่าย
เราก็ต้องยอมรับนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆอย่างเนี้ยก็เป็นเพราะว่าอิหร่านเนี่ยอ่อนด้อยในเรื่องการคุ้มครองความปลอดภัยจากด้านไซเบอร์และด้านต่างๆมันถึงทำให้อิสราเอลสามารถที่จะใช้แผนการลับที่วางแผนกันหลายเดือนแล้วก็เข้าไปถล่มได้นะครับ
ครับ